กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่กับผมนะ Tower of God นะ New World นั่นเองก็เผยเดือนที่จะเปิดจริงแล้วนะก็เปิดภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะแล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะครับผมก็ติดตามนะฮะว่า เปิดจริงแล้วจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าของ Netmarble ด้วยนะเป็นแนวตั้งก็จริงนะฮะแต่ว่ามีภาษาไทยนะฮะ ค่อนข้างที่จะน่าเล่นมากๆนะฮะ ก็หลายๆคนก็ไม่ชอบก็ผ่านไปนะฮะ ผมเนี่ยรำคาญมากเลยคือวิพากษ์วิจารณ์อะไรเกมเยอะมากมายเนี่ยคุณไม่เล่นคุณก็ ไม่ต้องโหลดนะฮะแค่นั้นเองนะฮะใช่ไหมถูกต้องไหมเพื่อนๆ ใครชอบนะฮะก็มาเล่นนะฮะก็หนังการ์ตูนมันยอดเยี่ยมยังไงก็ช่างนะฮะตัวเกมเขาก็ต้องทำตามจำกัดเนาะประมาณนั้นนะ จะให้แบบเอ้ยถูกใจทุกคนมันก็ไม่ได้นะโลกนี้มันมีทั้งขาวและดำ มีทั้งคนชอบไม่ชอบเนาะอย่างผมว่ามีคนเกลียดก็ไม่เกลียดก็มีอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นต้องแบบเอ้ยกูต้องเอ้ยไม่ดีวันนี้คุณเล่นหรือยังเนี่ยภาษาไทยมันเปิดหรือยังเนี่ย ไปอ้างเล่นแต่เซิร์ฟเกาหลีอะไรไร้สาระนะฮะ เดี๋ยวเปิด store ไทยจริงๆแล้วเนี่ยเดือนกรกฎาคมนี้น่าจะมาต้นเดือนด้วยซ้ำไปนะฮะ เดี๋ยวเรื่องระบุวันเปิดก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง ผมบอกได้เลยว่าเกมเนี่ยน่าเล่นมากนะฮะ เดี๋ยวผมก็ stream ด้วยเพราะว่ามีภาษาไทยและภาพสวยแล้วก็เป็นการ์ตูนชื่อดัง นี่ Netmarble มาอีกนะฮะ ชอบไม่ชอบอย่ามา อะไรมากมายนะครับรำคาญนะฮะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องโหลดนะฮะชอบก็โหลดนะฮะอยากเล่นด้วยกันก็มานะฮะ ใช่ไหม แค่นั้นเอง นี่จะยากตรงไหนเลย ไม่ชอบจะให้คนไม่ชอบเหมือนคุณได้ยังไงเกมมันต้องลองถูกไหมทุกคน แล้วมีภาษาไทยไม่ลองได้ยังไงนะฮะ ก็ใครที่ไม่ชอบก็ผ่านไปนะฮะใครที่ชอบก็โหลดมาเล่นนะ กรกฎาคมเจอกันแน่นอนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ให้ นะใต้ คลิปแล้วกันนะฮะใครต้องการโหลดหรืออะไรลงทะเบียนล่วงหน้าก็จัดไปได้เลยนะฮะ ยังไงก็มาบอกข่าวสารเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ ไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีครับผม